ของขวัญแสนพิเศษค่ะที่จักรวาลนี้นะคะ เตรียมมอบให้กับคุณ เลือกไพ่ทั้งหมด 3 กองนะคะ 1 2 และ 3 เลือกหมายเลขที่ถูกใจเลือกกองไพ่ที่โดนใจมากที่สุดมีสตินะคะ คลิปนี้เป็นคลิปยาวมากกว่า 1 นาทีค่ะ ดังนั้นค่อยๆเลือกไปนะคะ อาจจะสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้ว มีสติเลือกไพ่ดีๆ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ของขวัญแสนพิเศษที่จักรวาลนี้มอบให้คุณนั่นก็คือความรักของคนใกล้ตัวโดยเฉพาะกับคนในครอบครัวค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือว่าคุณอาจจะอยู่ไกลบ้านนะคะ ยังไงเขาก็มีความห่วง แล้วก็ความกังวลใจถึงคุณเสมอ และเขามีความรักให้คุณเสมอๆเลย คุณอย่าไปคิดนะคะว่าคุณเป็นคนที่ขาดความรักหรือว่าเป็นคนที่โดนมองข้ามนะคะ จริงๆแล้วว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในสายตาของคนที่เขารักคุณจริงๆ ดังนั้นเห็นคุณค่าของคนใกล้ตัวดีกว่าคนไกลตัวนะ สำหรับในเรื่องของความรักใครที่มีคู่แล้วเนี่ยครอบครัวบรรยากาศรักใคร่กันดีค่ะ ในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ไปท่องเที่ยวในที่ไกลๆด้วย แล้วก็อาจจะมีคนแอบอิจฉาครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ ว่าคุณเป็นครอบครัวสุขสันต์อย่าเรียกว่าอิจฉาเลยเรียกว่าปลื้มแล้วกัน แล้วก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่ดีน่าชื่นชมค่ะสำหรับคนโสดนะคะคือ คุณมักจะไปแอบหลงรักคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะ ยังไงเนี่ยลองกลับมารักตัวเองแล้วก็รักคนใกล้ตัว มอบความรู้สึกดีๆให้กับคนในครอบครัวดีกว่าค่ะ ในช่วงนี้คนที่เลือกไพ่กองที่2ค่ะ ของขวัญแสนพิเศษที่จักรวาลนี้มอบให้กับคุณนั่นก็คือในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าขาย อะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินเงินเงินทองทองนะค่อนข้างที่จะดีช่วงนี้คุณอาจจะได้เจอธุรกิจหรือได้เจออะไรใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่ามันใช่อ่ะมันตรงกับความรักความชอบของคุณมันตรงกับสิ่งที่คุณทำแล้วมันไม่น่าเบื่อ ช่วงนี้นะคะกิจการอะไรต่างๆที่คุณทำมีโอกาสได้เงินได้ทองได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวค่ะแล้วก็มีหลายๆคนนะคะสนใจ ในสิ่งที่คุณทำอยู่ในผลงานของคุณในของของคุณบางทีเนี่ยตัวคุณเองอาจจะเป็นคนรักสัตว์นะคะดังนั้นผลงานที่ออกมาหรือว่า ธุรกิจอะไรค่ะธุรกิจอะค่ะอาจจะเกี่ยวข้องกับสัตว์ก็ได้อาบน้ำตัดขนหมาขายอาหารสัตว์ก็ได้นะคะหรือว่า อะไรที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ทั้งหมดอะค่ะค่อนข้างที่จะดี หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำธุรกิจแนวนั้นนะคะนัทก็ต้องบอกเลยว่าก็นี่แหละค่ะทำออกมาแล้วค่อนข้างดีบางทีคุณอาจจะทำออกมาเป็นรูปสัตว์อย่างเงี้ยค่ะคุกกี้รูปน้องหมีรูปน้องหมาอะไรแบบนี้ค่ะก็ดีเหมือนกันช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำบุญที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ได้เนี่ยก็จะยิ่งดีค่ะจะช่วยเสริมดวงสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะคุณมาถูกทางแล้วค่ะคุณทำไปอ่ะคุณสามารถทำได้นานด้วยแล้วก็ได้เงินได้ทองจากตรงนี้ด้วย มันเหมือนกับว่าการปลดล็อกหรือว่าการค้นการหากันจนเจอค่ะมากกว่าว่ามันใช่แล้วแหละนี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำไปได้นานๆเลย ยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะเพื่อที่จะย้ำชัดกับคำทำนายเพื่อที่จะให้คำทำนายเป็นจริงนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ค่ะ ของขวัญแสนพิเศษที่จักรวาลเนี่ยมอบให้คุณในช่วงนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยคุณเนี่ยแอบเป็นคนเครียดเป็นคนวิตกกังวลนะคะในสิ่งที่คุณทำอยู่หรือบางทีช่วงนี้คุณอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่านอนไม่ค่อยหลับก็ได้ คุณมักจะคิดว่าตัวคุณนะคะอยู่คนเดียวหรือว่าทำอะไรด้วยตัวเองจริงคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วว่าคุณมีคนใกล้ตัวคุณมีคน คอยช่วยเหลือแล้วก็คอย support คุณเพียงแต่ว่าคุณไม่พูดเท่านั้นเองเพราะบางทีเนี่ยตัวคุณอาจจะใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวมานานมากๆจนชินแล้วมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องคิดต้องทำแล้วก็ต้องยืนด้วยตัวเอง เปิดไพ่เพิ่มให้นะคะว่าของขวัญแสนวิเศษที่จักรวาลจะมอบให้กับคุณนะคืออะไรนี่ค่ะคือไพ่ใบนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะถ้าเกิดว่าคุณน่ะรู้จักตัวเองมากพอแล้วก็ปลดล็อกไอ้ความโศกเศร้าอ่ะทำให้ไอ้ความเสียใจมวลรวมของความอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยของคุณหายไปอะค่ะไอเดียใหม่ๆความคิดอะไรใหม่ๆมันจะเข้ามาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลองปรึกษาคนใกล้ตัวดูเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะแล้วก็ธุรกิจหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อะค่ะถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของกินอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากมันอาจจะเป็นที่ชื่นชอบทำออกมาอาจจะไม่ต้องเยอะเนาะไม่ต้องมีหลายชนิดไม่ต้องมีหลาย product ก็ได้แค่อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดว่าทำมันออกมาแล้วมันอร่อยมากจริงค่ะคนก็ติดเหมือนกันหรือถ้าเกิดว่าไม่ใช่เกี่ยวกับของกินนะคะก็จะเป็นแนวของการ เป็นครูบาอาจารย์คอยสอนอาจจะเป็นสอนหนังสือสอนพิเศษสอนสูตรทำอาหารสอน วิธีการ how to อะไรต่างๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะตัวคุณบุคลิกเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่าแนะนำให้ทำบุญเนี่ยก็จะให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับสัตว์เนาะสัตว์พิการอะไรต่างๆช้างหมาแมวนกอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะฝากกดติดตามด้วยค่ะเพื่อที่จะย้ำชัดคำทำนายเนาะ